4, 3, 2, 1.
ดับแล้วครับพี่น้อง <laughs> ดับแล้วครับไฟตัดครับไฟตัดเมื่อกี้
จับ
เพราะว่าเสียบไฟบ้านนะครับผม ไม่ได้ผ่านหม้อไฟใช่ไหม
ก่อนที่ทุกท่านจะเข้าไปชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผมที่ ให้เกียรติเข้ามารับชม คลิปผ่านช่อง YouTube Bank Audio หรือ Bank Audio Channel นะครับผม ก็ทักทายพี่น้องครับผมวันนี้ก็เหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวพามาชมระบบเสียงครับดูนี่ ชุดใหญ่อีกชุดหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็ได้ทำการลงเสียงกลางใหม่ก็เดี๋ยวพาพี่น้อง
ต้องหวัดดีหวัดดี
ไปทำความรู้จัก เจ้าของเครื่องเสียงเขาเลยครับว่า สำนักงานอยู่ที่ไหนบ้างครับผมโอเคสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับพี่
ชื่อ วิรยุทธ์ครับวิรยุทธ์ซาวหรือว่าคนเขาก็เรียกหมางซาวแหละครับ
วีรยุทธ์หรือว่า
ชื่อเล่น
โอ้หมางซาวครับผมเจ้าดังเนาะ เจ้าดังเจ้าเดิมครับผมวันนี้ ใส่สำนักงานอยู่ที่ไหนครับพี่
บ้านแสนแก้วหมู่ที่2ตำบลสวายอำเภอปางกูจังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับผมบ้านแสนแก้วเนาะ
บ้านแสนแก้ว
ตำบลสวายอำเภอปางกูจังหวัดศรีสะเกษประเทศไทยแลนด์นะครับผม โอเควันนี้ก็
วันนี้ไม่มีงานครับ test ตู้กลางใหม่ครับพอดีทำใหม่
โอ้เทสตู้กลางใหม่
12ใบยังไม่เคยเปิดก็เลยลองดูครับ
อ๋อพอดีทำเสียงกลางใหม่12ใบ
เป็น 2x1
โอเค ครับผมเดี๋ยวจะมาถามรายละเอียดกันว่า ชุดนี้ใช้อะไรบ้างครับผมเดี๋ยวให้พี่หมาง แนะนำเลยครับว่าใช้อะไรบ้างครับผม mix ก็ได้ครับอาจารย์
mix เนาะก็ใช้ mix อะไรเนี่ยแหละครับ
mix ก็เป็น mix อะไรเนาะตัวเดิมเนาะ
เรียบเลยครับ16 ช่อง
ตัวเดิม 16ช่องโอเคครับผมแล้วก็มาดูชุดคุมกำลังว่ามีอะไรอัปเดตบ้าง
ครับ
หรือว่าขายไหนไปบ้าง เรือไหนบ้าง
ไมโลครับไมโลยูโกไอรุ่น98ครับยังใช้ตัวเดิมอยู่ครับ
ไมโลก็ยังเป็นตัวเดิมนะพี่เนาะ
ครับแต่โค้ดไม่เปลี่ยนใหม่แล้วครับพินโย
คอร์สก็เป็น
อันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดครับ
โอ้คอร์สรุ่นใหม่ล่าสุด
ครับตัวใหม่ล่าสุด
ตัวนี้กี่ทางครับพี่
2ทางครับ
ก็2ทางตัวใหม่เลย
ครับ
เสียงดีกว่าเดิมไหมพี่
ดีกว่าเดิมครับเบสออกนุ่มกระชับกว่าเดิม
โอ้เสียงดีกว่าเดิมแล้วก็ยังเป็น คอมเพรสเซอร์เนาะ
ครับ DBX
คอมเพรสเซอร์ก็ตัวเดิมนี่ใช่พี่
ตัวเดิมครับตัวเดิม
แล้วก็มี EQ เนาะ
EQ BNS
EQ BS ตัวเดิม
หน้าเขียวตัวเดิมครับตัวเดิม
ครับผมดูครับมีการคัด EQ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็มี
ปลั๊กไฟ
ปลั๊กไฟ Modify เนาะ
ครับตัวเดิม
ครับผมก็วันนี้มาดูคุมพลังวันนี้ใช้ทั้งหมดกี่แท่นครับพี่
ใช้5แท่นครับ
5แท่นเนาะ
ครับ
เดี๋ยวดูนะครับเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาดูว่าแท่นไหนใช้งานยังไงบ้างเริ่มจากแท่นแรกเลยก็ได้ครับ แท่นล่างเลยพี่
ตัวนี้ขับเบสข้างละ3ดอกนะครับ
ตัวนี้ขับเบส channel ละ3ดอก
ใช่ครับแนว
ตัวนี้กี่วัตต์ครับ
3,200 วัตต์
3,200 วัตต์เนาะ
ครับ
แล้วก็ตัวที่สองครับ
ตัวนี้ก็ขับเบสเหมือนกันครับข้างละ3ดอก 3,200 วัตต์เหมือนกัน
อ๋อขับเบสขั้นละ3เหมือนกัน
สองแท่นครับสองแท่นขับเบส
อ๋อสองแท่นสองแท่นนี้ขับเบสเนาะ
ครับ
channel ละ 3 ดอกก็คือ12ตู้นะพี่เนาะ
ครับ ใช่ครับ
โอเคครับผมแล้วก็จะมาดู แท่นต่อไปนะครับผม ตัวนี้ครับ
ตัวนี้ 2,400 ครับขับกลางข้างละ4ดอก
ตัวนี้ 2,400 วัตต์ขับกลางแหลมเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ขับกลางแหลมข้างละ4ดอกนะพี่เนาะ channel ละ4ดอก4ดอกครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับ
ครับ ตัวนี้ก็ข้างละ4ดอกเหมือนกันครับ
ตัวนี้ก็ข้างละ4ดอกเหมือนกันโอเคครับผมแล้วตัวนี้นะครับพี่
ครับ นี่ก็ข้างละ4ดอกเหมือนกันครับ
ตัวนี้ข้างละ4ดอกเหมือนกันโอ้ใช้ power ขับกลางทั้งหมด3แท่นเนาะ
3แท่น
ขับเบส2แท่น
ครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับผมดูโอ้ สุดยอดอีกทีหนึ่งทีมงานนะครับผมพูดผิดพูดถูกวันนี้เจอของใหญ่สั้นๆหน่อย ครับผมก็เดี๋ยวจะให้พี่มาร์คไปแนะนำตู้เลย ว่าตู้เป็นตู้สูตรอะไรครับ แล้วก็เสียงกลางเพิ่งทำมาใหม่ด้วย กำลังได้เปิดครับ อันนี้ใช้สายไฟเป็นสายไฟนะ ใช้สายลำโพงยาวกี่เมตรครับพี่
สายเบสใช้20เมตรสายกลาง25เมตรครับ
สายเบส ใช้20เมตรสายเสียงกลางใช้25เมตรเนาะเพราะว่าต้องแขวนขึ้นสูงเนาะ
ครับเพราะว่าแขวน ใช่ครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวก็จะมาถามสเปคตู้เลยครับผม ครับเป็นตู้เบสเป็นตู้สูตรอะไรครับพี่
เป็นเทอร์โบหน้าโค้งของช่างด็อกครับอยู่อำเภอศรีนรงค์
โอ้โทโบหน้าโค้ง18นิ้วเนาะ
18ครับ
ของช่างด็อก
ครับใช้ดอกนาโนวา1811เนี่ยแหละครับใช้โครงหล่อ
ใช้ดอกนาโนวา1811ทั้งหมดเลยใช่ไหมพี่
ทั้งหมดเลยครับ
12ใบเลยนะ
12ใบเลยครับ
โอเค สุดยอดครับผมดู เดี๋ยวมาถามสเปคเสียงกลางครับผมเสียงกลางแล้วครับพี่
เสียงกลางนี่ ทำเอง8ใบครับซื้อเขามา4ใบครับทำเอง8ใบตัวบนเนี่ยแถวละ4แถวละ 4ครับ
อ๋อตัวนี้ทำเอง พวงนี้คือทำเอง
ไม่ครับไอ1 ถึง 4นี่ ทำเองไอ5 6นี่ซื้อเขา5
อ๋อ
ข้างสองข้าง
โอเคครับเป็นตู้กี่นิ้วครับพี่เสียงกลาง
ตู้12นิ้วครับ 2 2 คูณ
12 นิ้วสเปคยังไงบ้าง
1 ดอกพี600วัตต์ไอตูดม่วง
ดอก P 600 วัตต์ตูดม่วง
ครับ
แล้วก็แรมนะครับ
แหลมตอง8
แรมเป็นพีโอโดตองเป็ด
ครับ
ทั้งหมดเลยเนาะ
ครับทั้งหมดเลยครับ
ไอ้ดอกเสียงกลางก็เป็นตูดม่วงทั้งหมดเลย
ตูดม่วงทั้งหมดเลยครับพี 600วัตต์
โอ้สุดยอดครับผม24 ดอกนะครับพี่น้องโอ้โห เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังกันครับผม ก็วันนี้ก็ตั้งในสถานที่คับแคบนะครับผมอยู่ในบ้านครับพี่น้อง ตอนนี้นี่ครับจะประมาณนี้ ต่อทุกดอกนะครับผมนี่ดู โอ้สวยงามครับผม จะให้ดูด้านหลังครับ ตัวนี้ใส่ดอกด้านหลังไงพี่
ครับใช่ดอกด้านหลัง
โอ้ตัวนี้ใส่ดอกด้านหลังเนาะ นี่ครับผม
เป็นเทอร์โบลายอะไรครับ
โอ้สุดยอดครับนี่
ใส่ดอกจากด้านหลัง
เจ๋วเลยครับผมชุดนี้ โอเคก็เดี๋ยวจะ ไป ฟังเพลงกันเนาะ สัก 2-3 เพลงนะพี่เนาะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวสกิดก่อน ชุดนี้รับงานอยู่ ประมาณเท่าไหร่พี่ชุดเดียว12
ถ้าอยู่แถวบ้านก็รับคืนละ5,000ครับไอชุดไอ10 12คูณ16เนาะนี่ก็แขวนดูเฉยๆครับแขวน 6ใบ
2 16 อ๋อ อันนี้แขวนดูเฉยเนาะแขวน
เพราะว่าเพิ่งทำเสร็จก็เลยแขวนดูครับ
อ๋อโอเค
แต่ถ้านอกพื้นที่ก็ เพิ่มขึ้นหน่อยนึงเพราะว่าค่าน้ำมันลดครับ
อ๋อค่าน้ำมันค่าลูกน้องเนาะ
ครับ
ระยะทางเนาะพี่เนาะ
ครับ
โอเคครับผมจะประมาณนี้เดี๋ยวก็ ไปฟังเสียงกับระบบเสียงชุดนี้นะครับผม12 คูณ 24นะครับผม24 ดอกเนาะหรือว่า12 คูณ 12กันแหละครับ ก็เดี๋ยวให้พี่มาเปิดเพลงให้ฟังครับผม โอเคครับไปฟังกันเลยครับผม ครับผมฟังเสียง ชุดนี้นะครับผม12 คูณ เท่าไหร่นะพี่12 คูณ 24
ฮะ
12 คูณ 24ป่ะ
ใช่
เบส12 ใบแล้วก็กลาง 12 ใบครับแต่เป็น24 ดอกครับผมรับชมรับฟังกันเลยครับผม
เพราะว่าบอกเขาด้วยว่าเช็คทาง
แค่นี้พอกลมมันตัน วันนี้เปิดแรงไม่ได้นะครับผมเมื่อกี้ power ตัดไป3 รอบแล้วครับผมเพราะว่า ตอนนี้เสียบไฟบ้านนะครับไม่ได้ เสียบหม้อดึงไฟนะครับผมต่อตรงเสียบปลั๊กไฟบ้านเลยครับผม ก็อยู่ในพื้นที่บ้านด้วยครับ ก็จะเปิดประมาณหนึ่งครับผม เปิดเสียงดังมากไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวพาไปชมขุมกำลังครับผม
ខលពីឆ្នាំទៅបងងើមនាងឡើងភ្នំរុងថាភ្នំធំចិនក្រុងអូធំអុយបាងលីងលលឹមតោអង្គុយក្រមសាលាកាច់បកាមយនាងស្រីឆ្នាំនេះផតទៅអូនងចូលឆ្នាំថ្មីចាត់ក្រមុំនាងស្រីគិតដល់ថ្ងៃឡើងភ្នំរុង អង្គលពីបងអើយបកាថាស្លាញ់ស្រីណាណានណានអើយស្រីทรมานพอเจียเนียงทานโตสรตะลงแม่ตะเคยท้าปราสาทพนมรุ้งคนงามเอ่ย เหมือนจากยาน้องกันในช่วงท้ายๆค่ะ คืออันลำเปล่าผู้บ่าวน่ะให้มาเจอน้องเลี้ยงละเมอไม่มีเงาไอเห็นล่องลอยแล้วหัวใจน้องหายกระเด็นใส่น้ำสาดแสงตะเวนสวยงามเด่นใจน้องร้อนสวงหนุ่มเมืองน้ำดำไอ้ทำให้ช้ำดวงแดงไอ้นั้นไปเทคแค่สาวไม่อื่นมาเดินควงอกหักแล้วหัวใจอกหักจนยวงน้ำตาสาวนาเรียนรัวไอ้ไม่ห่วงสาวเขื่อนลำปาวไอ้ไม่ห่วงสาวเขื่อนลำปาว โยพี่น้องโย แม่พี่จ้าสาลำเปล่าพี่วังละให้หน้าที่เคยไม่ส่งกันวังห่วงฟังความไอ้เบาเลยเศร้าบ่เจอเบื่อเธอเลยอยู่เกินคนเดียวใส่ตาเลียวหาชายบ่มาน้องขัดของละขัดของแนวใดไอ้ขัดของละขัดของแนวใดหรือเครื่องใจไอ้บ่เฉลยดำเนิน
พูดถึงไหม
ครับผมหลังจากที่ฟังเสียงกันแล้วเนาะก็โอ้ เสียงนี่ไม่ธรรมดาเลยครับผมแต่ว่าเสียดายครับผมเปิดดังไม่ได้นะครับผมเพราะว่านี่พื้นที่อยู่ในหมู่บ้านด้วยครับผมแล้วก็ วันนี้ก็เสียบ ไฟบ้านด้วยไม่ได้ผ่านสเต็ปครับเปิดดังแล้วมันตัดเพราะมันตัดไปแล้วรอบหนึ่งเนาะ โอเค
3 รอบแล้ววันนี้
ตัดไป3รอบแล้วบอก
3-4 รอบแล้ว
โอ้สุดยอดครับผม
เปิดไม่ได้
ก็เดี๋ยวจะให้พี่ม้านะครับผมฝากติดต่องานหรือว่าติดต่อเครื่องเสียงสำหรับเจ้าภาพที่สนใจเครื่องเสียงกับทีมงานมางซาวนะครับผมว่าสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับพี่
ช่องทาง Facebook ก็วีรยุทธ์บุตรดีนะครับ
อ๋อ Facebook ชื่อวีรยุทธ์บุตรดีเนาะโอเคเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับผมแล้วก็เบอร์โทรนะครับพี่
หรือเบอร์ ครับ เบอร์โทร 0876196567 ครับ
โอเคครับตามนั้นนะครับผมก็เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้ครับวันนี้ก็ โอ้ได้ฟังเสียงนะครับสุดยอดครับ กับเซตนี้นะครับผม อนาล็อกทั้งชุดนะครับผม แจ๋วเลยครับไม่ธรรมดาครับวันนี้ก็ ผมก็ช่อง YouTube แบงค์โอนะครับ หรือแบงค์อโด Channel และทีมงานวีรยุทธสาครับก็ ขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่เนาะ
ครับ
โอเคครับผมสวัสดีครับ
ครับ